สวัสดีครับพบกับผมครูเอกนะครับเป็นประจำทุกวันนะครับทาง Channel YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์แล้วก็ทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์นะครับทาง Channel YouTube จะเป็นแบบคลิปที่หลังจากการไลฟ์สดในชั้นเรียนเลขพยากรณ์นะครับทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์ตอนนี้เราได้เจอกัน สดๆนะครับ สวัสดียามเช้านะครับเมื่อเช้านี้ไปใส่บาตรมานะครับ ก็ มีเรื่องมาเล่านิดหนึ่งนะครับก็คือ ใส่เสร็จนะตอนที่ผมใส่เสร็จแล้ว ก็มีพระที่อยู่ท้ายๆของขบวนจากขบวนที่ผมใส่นะผมก็ใส่ปกติ แล้วผมก็กรวดน้ำผมกรวดลงพื้นนะครับ <laughs> ท่านก็บอกว่าคราวหน้าหาที่รองมาด้วยนะ <laughs> ผมก็เอาผมก็เออนะ ก็ประมาณว่า ความรู้สึกผมที่ผมศึกษามาคือกรวดก็กรวดลงพื้นเลย <laughs> นะครับแต่ท่านก็คงแบบเออเคยเห็นแต่แบบว่าเออมีการลองเนาะแล้วก็เอาไปที่อื่นผมก็เลย ทีแรกก็นึกในใจว่า เอ๊ะผมกรวดลงพื้นนี่มันผิดเหรอ <laughs> อย่างนี้แบบนี้นะครับแต่อาจจะเป็นเพราะว่าเออพื้นแถวนั้นมันไม่ได้เป็นพื้นดินโดยแบบดิน ทั้งหมดอาจจะมีดินบ้างปูนบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่สำหรับผมผมรู้สึกว่าสิ่งสำคัญในการกรวดก็คือจิตถ้าจิตเราถึงสื่อถึงนะครับพื้นนั้นก็เป็นพื้นที่ไม่ได้มีอะไรรองรับนอกจากพื้น จะเป็นดินเป็นถนนเป็นปูนหรือว่าอะไรเนี่ยมันก็คือพื้นนะครับสำหรับผมนะ ยกเว้นที่มันแบบว่า เทใส่อะไรรองมันต้องไปเทอีกทีนึกออกใช่ไหมครับแต่ผมรู้สึกว่าเออตอนนั้นเราก็อยากให้มันถึงคนที่เรากรวดให้อย่างเงี้ยก็กรวดไป นะครับก็ขออนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ <coughs> น่าจะเป็นกลุ่มเลขที่หลายคนมองว่าเอ๊ะ เลขขนาดนี้ครูเอกมันจะ แค่ไหนนะมันจะดู ร้ายแรงไหมอะไรนะครับเออกลุ่มนี้นะครับผมตั้งชื่อกลุ่มนี้ว่า เส้นทางสุดทรหด นะครับ เมื่อเช้าผมได้โพสต์ใน Facebook ส่วนตัวว่า ถ้าเกิดเรามีเจอเหตุอะไรที่มันร้ายแรงมากๆเราอย่าเพิ่งไปนึกว่า ไอ้เนี่ยคือสิ่งที่โหดร้ายที่สุดในชีวิตแล้วนะครับอย่าไปพึ่งอย่าเพิ่งไปนึกซึ่งบางทีนั่นคืออาจจะเป็นสิ่งที่โชคดีที่สุดในชีวิตก็ได้ สมมุติผมเลยสมมุติเหตุการณ์ขึ้นมาว่าถ้าเกิดว่าเราเดินอยู่เราเดินอยู่นะครับแล้วก็ มีนก อ่าเขาเขาแบบ อุจจาระใส่อ่ะเออบินบินอยู่มันอุจจาระของมันปกติอ่ะแล้วมาถูกเราพอดีเรารู้สึกตัวอึ๊บอ่าเฮ้ย แล้วเราก็ต้องหยุดถูกไหมครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราเดินไป สมมุติว่าไม่มีนกขี้ใส่ หรือว่าไม่มีอะไรทำอะไรโดนเราเนี่ย เราก็จะเดินต่อไป แล้วเกิดแล้วเกิดถ้าเกิดว่าเดินต่อไปเนี่ยมันเดินรถชน นึกออกใช่ไหมครับ บางทีมันก็มีเหตุให้มีรถชนหรือใครมาชนเราอะไรอย่างเงี้ย หรือกระถางต้นไม้หล่นใส่ในจังหวะนั้นพอดี การที่นกขี้ใส่ทำให้เราหยุด แล้วมันเกิดเหตุการณ์รถวิ่งผ่านพอดี กระถางต้นไม้ตกหน้าเราอย่างเงี้ย เราจะนึกว่าไอ้นกขี้ใส่มันเป็นโชคร้ายหรือเป็นโชคดี ส่วนใหญ่นกขี้ใส่ยังไงก็ หรือว่าใครมาทำอะไรใส่เรา เราก็รู้สึกว่าเออเป็นโชคร้ายนะ แต่บางทีมันก็เป็นโชคดีที่สุดในชีวิต เพราะบางคนถ้าเกิดว่าเหตุการณ์นั้นผ่านเลยไปโดยไม่มีเหตุอะไรมาแบบ มาชะงักเรา เราอาจจะเสียชีวิตก็ได้ถูกไหม เสียชีวิตก็ไม่ได้มีอะไรแก้ให้ทำอะไรอีกแล้วอะ นึกออกใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเลขกลุ่มเนี้ยผมอยากให้มองว่า คนที่มีอะไรที่มันจะต้องเจอ มันก็ต้องเจอ มีอุปสรรคบ้าง แต่ว่าอุปสรรคนั้นมันอาจจะเป็นเครื่องฝึกฝน นะครับ มันอาจจะเป็นเครื่องฝึกฝนให้เราชำนาญ นะครับ เดี๋ยวมาดูกันรายละเอียดนะครับ เลขกลุ่มนี้ สองเจ็ดสาม สามเจ็ดสอง เนี่ยนะครับ อ่า เป็น เลขกลุ่มที่เกิดจากสองคู่ด้วยกันก็คือสองเจ็ดมาเจอสามเจ็ดนะครับ สองเจ็ดเนี่ยผมตั้งชื่อเขาสั้นๆว่าเจ้าเจ้าแห่งการผันแปรส่วนสามเจ็ดนี่คือผู้มีวิบากกรรม ซึ่งฟังแล้วทุกคนอาจจะรู้สึกแบบโอ้สองคู่นี้มันแย่นะทั้งมีวิบากกรรมแล้วชีวิตมันเปลี่ยนปวนแปรมากๆนะครับ คือสองคู่เนี้ยคู่แรกสองเจ็ดเนี่ยจิตใจเนี่ยเขาค่อนข้างจะ เป็นคนที่ไม่ค่อยมั่นคงในในในเรื่องของอารมณ์คือเขาขึ้นขึ้นลงลงเดี๋ยวอ่อนไหวเดี๋ยวหนักแน่นอยู่ตลอดเวลาแต่ว่า เหมือนกับ สะท้อนว่าเขาเป็นคนที่ เหมือนกับแบ่งรับแบ่งสู้เป็นเหมือนกับว่ามีเวลาเจอเหตุอะไรเขาไม่ใช่แบบสวนเลยสวนทันทีสวนรุนแรงอะไรเลยเขาจะมองดูก่อนว่ามันคืออะไรบางทีด้วยความที่ว่ามันมีเจ็ดอยู่มันทำให้เขารู้สึกแบบ เอ้ยเอ้ยแป๊บหนึ่ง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 เขาจะมองสถานการณ์ก่อนนิดนึง แล้วเขาค่อยว่ากัน กลายเป็นอาจจะเป็นทักษะในเรื่องของการพลิกแพลงสถานการณ์ได้เก่ง หลายคนยังงงๆว่าเอ๊ะทำไมเลขเนี้ยหลายท่าน ก็ให้คำทำนายว่าเป็นคนที่พลิกแพลงสถานการณ์เก่งก็เนื่องจากนี่แหละครับสองเนี่ยมันไม่ได้ลุยตลอดมันเปิดหน้ามันก็รับอะไรบ้างบางอย่างนะครับแต่ว่า มันก็มีบ้างที่จะแบบว่าเออไปจุดนั้นนะครับ มันก็มีบ้างที่จะแบบว่า เออเข้าใจจุดนั้นไม่ใช่ว่าเออไม่รับเลยก็รับรับมาก่อนแล้วก็เฮ้ยบางคนบอกว่าเฮ้ยไปรับมาทำไมเรื่องแบบนี้อะไรไงแต่บางทีก็เพื่อให้เกิดผลที่ดีกว่า เขาก็จึงรับมานะครับเขาจึงรับมา แต่มันก็เหมือนดาบสองคมอ่ะการที่รับอะไรเยอะๆก็กลายเป็นการที่แบบว่า ก็ต้องกังวลกับสิ่งนั้นเยอะนะครับบางครั้งก็ทำให้เกิด ปัญหาขึ้นเยอะ แต่นะครับแต่ผมมองอีกมุมหนึ่งว่าถ้าเกิดว่า เราปล่อยให้เราเจอหมายถึงว่าเราก็ต้องเจอปัญหาปัญหามันก็ต้องเจอ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาถ้าเกิดว่าคุณมี คุณเกิดมาแล้วมีการเงินการทองเลยหรือคุณเกิดมาแล้วคุณมีอ่า ชีวิตที่ดีเลย บางทีเวลาที่ครั้งหนึ่งที่คุณไปเจอปัญหาเนี่ย คุณอาจจะแก้ไม่ได้แต่คนสองเจ็ดเนี่ยหมายถึงว่าอาจจะปล่อยให้ปัญหามันเกิดขึ้น แล้วก็ดูซิว่าตัวเองจะแก้ได้ไหม อ่าแรกๆเนี่ยแน่นอนคู่เนี้ยระยะแรกๆเนี่ยล้มลุกคลุกคลานแน่นอนแบบเออหัวทิ่มหัวตำเลย <laughs> นะครับ แต่ว่าพอผ่านจังหวะที่เจอปัญหาซ้ำๆนั้นไปแล้วเนี่ย คราวนี้ช่ำชองละเข้าใจลึกซึ้งเลยว่าปัญหาเกิดอะไรเพราะฉะนั้นในบั้นปลายคนเลขนี้มักจะแก้ปัญหาได้ดี อย่างที่เขาบอกว่ากันลื่นเหมือนปลาไหลอ่ะก็คือเขาแบบปล่อยก่อนเหมือนแบบไปฝึกฝึกปลือฝีมือก่อนนะครับ อะไรก็ตามที่มันแบบว่าเออจะต้องลำบากจะต้องเหนื่อยยากไปลองมาก่อนดิไปลองมาให้เจอก่อนดิแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะฉะนั้นแน่นอนว่ามันเจอเขาเรียกว่าอะไร เหมือนเหมือนยอมแลกความเจ็บปวดยอมแลกความหนักหน่วงในช่วงแรก แต่พอเข้าใจแล้วมันก็อยู่ได้ยืดนะครับ ทั้งทั้งหลายด้านนี่คือคู่แรกก่อนนะครับนี่คือคู่แรก สุดท้ายพอถ้าผ่านถ้าเป็นคนที่สามารถผ่านเรื่องราวนี้ไปได้มีจิตใจที่มั่นคงแน่วแน่จริงๆเนี่ย อะไรก็เข้ามาเหอะเพราะฉะนั้นเขาจะเป็นคนที่สุดท้ายแล้วจะเป็นคนที่สามารถแก้ปัญหาได้รอบด้านหรืออาจจะเรียกว่าเป็น คนที่มี เซนส์โดยประสบการณ์ อย่างเต็มเปี่ยม อันนี้ผมเล่าให้ฟังในในมุมมองของใครที่ไม่เข้าใจที่เห็นคนที่มีเลขสองเจ็ดแล้วทำไมมันรวยจังเลย ทำไมมันมีเงินเยอะจังเลย คือว่าอาจจะกล้าครับกล้าแลก <laughs> นึกออกใช่ไหมกล้าแลกไปก่อน คืออาจจะมีแนวทางของตนเองที่แบบว่าเอ้ยเข้ามาเถอะ ลองก่อนเจ็บก็เจ็บอะไรอย่างเงี้ย คือแรกๆคือคนใช้แรกๆหรือว่าคนที่รู้สึกว่าเออมันดูเลวร้ายแรกๆอาจจะแบบคือถ้าคุณใจไม่แข็งพอไม่น่าจะรอดในคู่นี้นะ นะครับแล้วยิ่งหนักเข้าไปก็คือเข้ามาเจอเลขสามเจ็ดมาอยู่กลุ่มเดียวกันเลย นะครับสามเจ็ดคนจะไปมองเรื่องของโหเดี๋ยวก็เจออุบัติเหตุเดี๋ยวก็เจอเรื่องหนักหนาสาหัสหรือโอ้แก้ปัญหายากเศร้าหมองทุกข์ร้อนทุกข์ใจ แต่ทั้งสองคู่มีความคล้ายคลึงกันสองเจ็ดเนี่ยหมายถึงเปิดโอกาสให้ ตัวเองนี่เจอปัญหาได้จะได้รู้ว่าเออจะต้องหยิบจับยังไงส่วนสามเจ็ดนี่ลุยเลย นะครับเปิดหน้าแรกเลยเมื่อกี้สองเจ็ดทั้งทั้งทั้งแบบว่า อ่ะลองดูซิมันมีอะไรบ้างแต่อันเนี้ยกล้าเขาจะเข้าไปในดงเลย เพื่อให้มันจบจบเพื่อให้มันแบบ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยทั้งหนักทั้งเบาธรรมดาสองเจ็ดก็ทั้งหนักทั้งเบาแต่อันนี้ยิ่งกล้าเพิ่มความกล้าท้าลุยเข้าไปอีก ผมจึงบอกว่าอันนี้คือเส้นทางของที่แบบสุดทรหดมากถ้าคุณ ถ้าคุณยอมรับได้นะถ้าคุณยอมรับได้ ในเส้นทางเนี้ยหรือคุณเข้าใจมันนะ คนที่หลุดแล้วคนที่มีเลขแบบเนี้ยแล้วก็หลุด ไปจนถึง สุดท้ายได้คือผมการันตีเลย คุณคือคนที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกอ่ะ คุณอยู่ได้ทั้งนั้นที่แบบทุกคนไปหมดแล้วทุกคนอยู่ไม่ได้แต่คุณอยู่ได้ คุณรู้ว่าคุณยอมแลกคุณยอมแบบ แลกประสบการณ์ด้วยความเหนื่อยยากลำบากทั้งกายทั้งใจอ่ะสองเจ็ดนี่จะเหนื่อยใจมากกว่ากายสองสามเจ็ดนี่เหนื่อยกายมากกว่าใจแล้วทั้งคู่นี่เหนื่อยทั้งสองอย่างพร้อมกัน แต่ถ้าเกิดว่าร่างกายและจิตใจคุณทนได้อ่าทั้งร่างกายคุณทนได้นะผมในพูดในกรณีที่ทนได้นะครับ จบจากเนี้ย จบจากเหตุการณ์ทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นที่คุณต้องเจอความเหนื่อยยากลำบากเนี่ย ผมว่าคุณคือยอดมนุษย์นะ <laughs> ยอดมนุษย์ตัวจริงนะครับ สังเกตทุกครั้งว่า ในทุกคำทำนายคือบางคนเนี่ยจะอ่านแค่บอกว่าโอ้โหเจอเลขพวกนี้เจอความยุ่งยาก ลำบากแต่แน่นอนเลขมีสองด้านถูกไหม ถ้าอาจารย์ที่เขามองเลข ให้แบบสมดุลนะเขาจะเขาจะบอกทุกครั้งเลยว่าเลขเนี้ยมันด้อยตรงเนี้ยแต่มันก็เด่นตรงเนี้ยเลขเนี้ยมันด้อยตรงเนี้ยแต่มันก็เด่นตรงเนี้ยทั้งสองคู่นะครับมีความคล้ายคลึงกันอย่างคือถ้าเกิดว่าหลุดจากตรงเนี้ยหลุดจากการที่คุณไปเจออะไรมาเยอะๆแล้วเนี่ย มันจะทำให้คุณเป็นคนแกร่งมาก สะท้อนความที่แบบคุณเป็นคนไม่ย่อท้อเป็นคนอดทนนะครับเป็นคนอดทน แล้วอดทนอย่างถึงที่สุดธรรมดาสองเจ็ดก็มากแล้วสามเจ็ดนี่ต้องสุดๆแล้วถ้าเกิดสองเลขมารวมกันเราก็ยังเราก็ยังผ่านมาได้แสดงว่าดวงเรานี่อย่างแข็งอ่ะ <laughs> จิตคุณนี่อย่างแข็งนี่คุณแน่วแน่มากแล้ว ผมมองว่า เหมือนกับคนที่ คำว่าความสำเร็จกับความล้มเหลวไม่ได้มีผลกับชีวิตอ่ะ คือเหมือนก็ใช้ชีวิตได้ทุกรูปแบบ นะเพราะฉะนั้นคนแบบนี้อยู่ที่ไหนก็ได้ ข้อดีนะมองในมุมดีนะครับคนแบบนี้อยู่ที่ไหนก็ได้ นะครับจะมีรถไม่มีรถมีเงินไม่มีเงินหรือว่า จะขึ้นถูกสู่จุดสูงสุด แล้วก็ลงมาข้างล่างหรือถึงว่า ถึงคุณจะมีเงินเป็นพันล้านก็ตามสมมติคนเลขนี้มีเงินเป็นพันล้าน คุณก็รู้สึกว่ากินข้าวข้างทางก็ได้ มันไม่ได้มีความแปลกว่าฉันมาอยู่ตรงนั้นแล้วฉันก็ต้องแบบโอ้โหยึดมั่นตนเองอะไรพวกเนี้ย คือผมรู้สึกว่าคนเลขกลุ่มเนี้ยถ้ามองในมุมดีคือเขาปล่อยวางได้ง่ายอ่ะเพราะเขารู้ว่าเออกว่าจะมาตรงนี้ได้มันก็เจอมาหมดแล้ว เพราะนั้นต่อให้ลำบากก็เฉยๆอะไรอย่างเงี้ยนี่คือมองในมุมดีนะครับแต่ว่าอย่างแน่นอนในนี้ผมบอกให้ฟังว่ามันเจออยู่แล้ว เจอปัญหาเจออะไรเหมือนเปิดเองแล้วก็เปิดหน้าแรกด้วยทั้งเปิดรับและเปิดหน้าแรกด้วยนะ ก็แบบอืม มันก็เลยกลายเป็นอะไรที่แบบว่า ถามว่า ผมว่าไม่เกินคำว่าอินดี้อ่ะ <laughs> ผมว่านี่สายตรง <laughs> สายทะลุทะลวงนะครับเส้นทางทรหดมาแต่อย่าลืมว่าเส้นทางแบบนี้คนไม่ค่อยเดินมานะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณลุยได้คุณกลุยทางได้มันไปได้ไกลนะครับอันนี้คือภาพรวมนะ อ่าเรามองเป็นด้านๆดูนะครับว่าถ้าเป็นด้านของบุคลิกภายนอก ผมมองว่าเป็นคนข้างนอกดู แบบ ดูแกร่งอ่ะอาจจะเป็นถ้าเป็นดูผู้หญิงคือรู้แล้วว่าคนนี้พร้อม ทัศนการถ้าเป็นแบบมองแบบทหารหรือตำรวจก็ได้ แบบนี้เนี่ยเป็นคนกล้าๆแกร่งคือบุคลิกนะผมไม่ได้มองว่ารายบุคคลนะ บุคลิกจะเป็นดูกล้าๆแกร่งๆดูก้าวห้าวหาญดูลุยๆหน่อยนะครับดูแบบ ถึงแม้จะเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆก็จะรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้สู้ว่ะอะไรเงี้ยเราจะเห็นแบบเออข้างนอกเขาจะ มีความแบบ power มันดูออกเลยว่าแกร่งนะครับ ส่วนวิธีการทำงานก็อย่างที่บอกไปนะครับ ไม่ว่าจะยากไม่ว่าจะต้องคิดต้องทำต้องลงมือปฏิบัติอะไรรูปแบบอาจจะไม่ชัดเจนมากนะครับแต่ก็ยังมีความชัดเจนอยู่เพราะว่าสามเจ็ดกับสองเจ็ดเนี่ยเขาก็มีความชัดเจนในเพราะเขามีเลขเจ็ดเนี่ยเขาจะมีความละเอียด อยู่ในตัวนั้นอยู่แล้วทั้งละเอียดทั้งกล้าทั้งลุยทั้งอะไรพวกเนี้ยมันก็กลายเป็นแบบว่าไม่ว่าจะงานอะไรเขาสามารถคลุกฝุ่นได้หมด เหมือนเอาฝุ่นมาปั้นเป็นดินได้อะ <laughs> ลักษณะแบบนั้นนะครับ ประมาณนี้แสดงว่างานอะไรก็ทำได้หมดแต่อาจจะดูแบบไม่ดูอาจเป็นคนไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะหมายถึงว่าทำงานอาจจะไม่ค่อยเรียบร้อยมากเท่าไหร่ แต่ก็ถือว่าเรียบร้อยในระดับหนึ่งมีความเป็นตัวเองสูงนะครับ แล้วด้าน สิ่งที่ต้องกังวลจริงๆของเลขกลุ่มนี้ก็คือด้านความคิดนี่แหละ เขาเป็นคนจริงจังย้ำคิดย้ำทำแล้วก็เครียด จนแบบว่า คือเหมือนกับแบบว่าถ้าตัดสินใจอะไรแล้วมันต้องได้ไง คือถ้าเกิดว่าทำแล้วไม่ได้ลงมือทำจะจะแบบจะรู้สึกแบบ ต้องได้ทำต้องทำให้ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันต้องทำให้ได้ถ้าไม่ได้ก็ไม่ยอมนะครับ แล้วก็ เรื่องเรื่องต่อไปก็เป็นเรื่องความรักมันมีที่คู่สองเจ็ดเนี่ย นะครับจะมีคนบอกเสมอว่า ถ้าเกิดว่าไม่สามารถควบคุมจิตใจตัวเองได้เพราะว่าเป็นคนที่ต้องการให้เรื่องต่างๆมันเป็นไปดังใจซะเป็นส่วนใหญ่เงี้ยถ้านะครับถ้าเกิดว่าควบคุมอารมณ์ไม่ได้มันอาจจะมีการทะเลาะกันได้ง่าย อันนี้ก็จริงนะครับอันนี้ก็จริงทั้งสองเลขเลย นะครับมันต้องมีความอดทนสูงแต่ถ้าอย่างที่ผมบอก ถ้าเจ้าชะตานะครับ แม้จะแบบว่าเออมีเรื่องอะไรแล้วยอมรับหน่อยถ้าเป็นคนไปในทางที่มุมดีนะถ้ายอมรับเราก็อดทนหน่อย สักวันความรักคุณจะแบบ มั่นคงยาวนานถาวรได้เหมือนกันแต่แรกๆมันอาจจะมีแบบปัญหาเยอะหน่อยเพราะว่า คือมันเหมือน เจอคู่แท้ เออเวลาจะเจอคู่แต่ทีเจอแต่คู่แท้ ก็คือคู่ทุกข์คู่ยากอะแรกๆก็เจอแบบนั้นก่อนแต่พอคู่ทุกข์คู่ยากมันอยู่ด้วยกันปุ๊บ มันเหมือนขาดกันไม่ได้ในระยะยาวนะครับเพราะฉะนั้นก็ มันอาจจะยากในในสิ่งที่ทุกคนมองว่าความหวังเออความรักมันสวยงามอะไรมันอาจจะไม่ได้สวยงามอย่างนั้นแต่ว่าถ้าเกิดว่าอดทนรอได้นะครับอดทนรอได้แล้วก็ ไม่ไม่หวั่นไหวผมมองว่าก็เป็นเลขที่บั้นปลายนี่มั่นคงยาวนานเหมือนกันนะครับส่วน ถ้าเกิดว่าไม่ได้เนี่ยแน่นอนมันก็อาจจะมีเหตุให้ต้องพลัดพรากจากกันต้องเอ่อมันทนกันไม่ได้อะเพราะแน่นอนมันมีแต่ความแบบจริงจังมีแต่ความเครียดมีแต่ความอะไรเงี้ยมันต้องคนที่ใช่จริงๆนะครับถ้าใช่แล้วก็อยู่กันยาวก็อยู่กันยืดคือมันคลิกกันแล้วก็อยู่กันอย่างยาวนานนะครับ ก็แล้วแต่คนจะชอบนะซึ่งบุคลิกก็ไม่ค่อยก็เป็นคนจริงจังมาแต่ไม่ดูดึงดูดถ้าเป็นพูดถึงภายนอกมันอาจจะดูไม่ดึงดูดเท่าไหร่ นะครับแต่ถ้าคือมันประมาณว่าเป็นคนที่ใช่ประมาณเนี้ยนะครับ ส่วนเรื่องการเงิน ผมมอง ว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะ หาเงินหาเงินไม่ต้องสืบผมว่าเก่งเก่งมาก ถ้าพูดถึงว่าสองเจ็ดสามจะไปหาเงินไงมันคงวิ่งลุยแบบฟันฝ่าเพื่อให้ได้มาซึ่งการเงินที่ฉันต้องการ ไม่มีหยุดไม่มีท้อไม่มีเหนื่อย เออมันมันยอมลุยหาแบบนั้นน่ะ แต่คราวนี้ข้อดีนะผมบอกเลยว่าถ้าเป็นเรื่องของการเงินนะ ข้อดีก็คือคนที่มันจริงจังขนาดเนี้ยในการหาเงินขนาดเนี้ยกว่ามันจะใช้ทุกบาททุกสตางค์เนี่ย มันก็คงจะอืม ใจหินมากกว่าจะจ่ายเงินสักบาทหนึ่งกูหามาแบบยากยากลำบากจะให้กูใช้เต็มที่แล้วกูไม่เอาหรอก นะครับแต่ว่าก็ต้องระวังเรื่องที่ว่าเพราะว่ามันมีเหตุที่แบบว่าเราอะ เราชอบฟันฝ่าอุปสรรคใช่ไหมแล้วบางทีมันก็ต้องไปหมดไปกับเอ้ยมันต้องมีปัญหาเข้ามาว่าจะต้องเอาเงินไปไปปิดตรงนู้นแปะตรงนี้อะไรที่ชีวิตที่มันแรกๆที่เรารู้สึกว่าเออมันยังไม่ลงตัวมันอาจจะมีตรงนั้นอันนี้ก็ต้องให้ระวังก็ ก็ก็แปะให้ทันนะนะครับไม่งั้นถ้าแปะไม่ทันหรือว่าจิตใจรั่วๆไม่สามารถตัดสินใจเรื่องการเงินอะไรได้ชัดเจนเนี่ย ผมว่าหาที่ปรึกษาก่อน <laughs> นะครับอย่าเพิ่งไปรีบตัดสินใจเองเพราะมันจะทำให้เราเครียดเปล่าๆนะ แต่ส่วนตัวแล้วผมมองว่าถ้าวิธีคิดแบบเขาเนี่ยเขาน่าจะแก้ปัญหาได้แล้วเขาพร้อมที่จะไปกับมันหมายถึงว่าพร้อมที่จะลุยกับการที่ การเงินที่จะต้องรักษามันไว้ให้ได้อาจจะมีเหนื่อยมั่งครับอาจจะมีคนมาแบบมันมีอุปสรรคทำให้แบบว่าการเงินนั้นอาจจะไม่ค่อยลงตัวในช่วงหนึ่งนะครับ แต่ถ้าทนได้นะผ่านไปได้ผมมองว่าก็มั่นคงได้เหมือนกันเพราะฉะนั้น เลขที่ออกไปเชิงหนักหน่วงบางทีชีวิตก็ต้องเจออะไรหนักๆมันก็ไม่แปลก ถ้าเรายอมรับได้ก็คือจบครับไม่ได้มีอะไรที่ ต้องกังวลต้องกังวลจนเพราะว่ามันกังวลมาหมดแล้วนึกออกใช่ไหม เราก็อย่าซีเรียสครับอย่าซีเรียสมีเลขพวกนี้ก็ใช่ว่าจะไม่ดี ถือซะว่าอย่างที่ผมบอกตอนเริ่มต้นว่าโชคดีหรือโชคร้าย เราเจอแบบนี้แต่บั้นปลายเราอาจจะคิดว่าเพราะเราอดทนเพราะเรา กล้าที่จะยอมรับความจริง เพราะฉะนั้นพอยอมรับแล้วทุกอย่างมันก็ สะดวกโยธิน เส้นปลายเส้นชีวิตคุณก็กันแบบ มันอาจจะเหนื่อยครับมันอาจจะทำให้ร่างกายเรา เอ่อ <laughs> หนักหน่อย ก็ถ้าเหนื่อยก็พักครับ ห้านาทีสิบนาทีหรือนอนพักสักเออปกติ แปดชั่วโมงหกชั่วโมงแปดชั่วโมงเช้ามาก็ทำงานแม้จะต้องตื่นมาแล้วต้องทำงานเลยอย่างน้อย เราก็ได้สู้เราก็ได้ทำอะไรเพื่อคนที่เรารักคิดแบบนี้ครับคิดบวกเข้าไว้นะครับมีเลขอะไรก็ไม่ต้องสนใจได้หมดถ้าสดชื่นนะเพราะผมเข้าใจว่าหลายคนเนี่ยไปมองคนที่มีเงินมีทองแต่ว่าเขาก็ยังรวยได้ครับครูจากเลขพวกนี้เขาทำยังไง จิตใจเท่านั้นครับจิตใจเท่านั้นมันกล้าแกร่งได้เสมอนะเพราะนั้นอย่าอย่ากังวล นะครับอย่ากังวล จงใช้ชีวิต อย่างมีชีวิตอ่ะอย่าใช้ชีวิตแบบแค่ เส้นทางที่คนอื่นเขาขีดมาขีดเองเลย ลำบากก็ช่างมันแต่ในเมื่อมันเป็นทางของเราก็จบนะครับ อ่ะโอเคขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามมาทางช่อง YouTube แล้วก็ทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์นะครับชั้นเรียนเลขพยากรณ์วันนี้ไม่มีเรียนนะครับ แต่ว่าอย่าลืมส่งการบ้านนะสำหรับสิบสี่ท่านสิบห้าท่านนะครับที่อยู่ในคลาสที่เจ็ดนี้นะครับ ส่วนท่านที่เหลือก็เดี๋ยววันจันทร์เจอกันนะครับในในชั้นเรียนนะครับสำหรับท่านทางช่อง YouTube เดี๋ยวเจอกันวัน อ่า พรุ่งนี้นะครับเจอกันทุกวันอยู่แล้วจนกว่ามันจะไม่มีใครขอแล้วแต่นี่ยังมีขอมาเรื่อยๆก็แล้วก็พูดเรื่อยๆอย่างที่ผมฝากก็คือผมพูดทุก ทุกคู่ที่คนขอผมจะไม่พูดเฉพาะเลขกระแสบางคนเห็นเฉพาะเพราะว่ามันลิงก์เฉพาะเลขที่เรากำลังดูอยู่ ลองเข้ามาชมในคลิป อ่าหรือช่องผมจริงๆจะรู้ว่าผมไม่ได้พูดแค่คู่ ที่คนอื่นเขาพูดพูดกันผมพูดตามคำขอนะขออะไรมาผมก็พูดหมดแล้วก็ผมก็มองเลขในมุมที่ไม่ไม่ใช่แค่มุมอวยผมไม่ชอบอวยเลขผมรู้สึกว่าถ้าอวยแล้วมันจะทำให้หลง แต่ถ้าไม่อวยแล้วบอกทั้งสองด้านเออเราตัดสินใจกันเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับแล้วยังไงพรุ่งนี้พบกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ